สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D A D Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอาต้อยเศรษฐาศิระฉายามาฝากค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ยังคงเป็นห่วงอาการของอาต้อยเศรษฐากันนะคะ วันนี้ทางช่องเรามีอาการล่าสุดของอาต้อยเศรษฐามาฝากค่ะ เปิดภาพล่าสุดนะคะ ตอนนี้อาต้อยเศรษฐานะคะ ได้หยุดทำคีโมค่ะ ต้องให้อาหารทางสายยางค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหนักของอาต้อยค่ะ ได้ลดลงอย่างน่าใจหายค่ะ ทำให้ต้องหยุดการให้คีโมอีกครั้งนะคะ สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อาต้อยเศรษฐาศิระฉายาค่ะ วัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ที่ตอนนี้กำลังรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะ ล่าสุดนะคะ อีฟพุทธิดาลูกสาวของอาต้อย ได้เผยภาพคู่คุณพ่อค่ะ ที่พักอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมกับอัปเดตอาการของคุณพ่อว่า ส่งยิ้มบ๊ายบายท้ายปี หกสี่ ปกติสวดมนต์ข้ามปีกันทุกปี แต่ปีนี้พ่ออยากดูพลุแฮะ เลยบอกว่าให้พักก่อน เดี๋ยวจะมาเรียกมาสวดมนต์และดูพลุ ตอนจะเที่ยงคืน ขอบพระคุณทุกความหวังดี ทุกกำลังใจ ทุกคำอวยพร ที่มีให้พ่อและครอบครัวของเรามาโดยตลอด มันมีความหมายกับเราทุกคนมากๆค่ะ พ่อต่อสู้เยอะ และวันนี้ยังยิ้มได้ เพราะบอกว่าจะถ่ายรูปลงไปให้ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้พ่อ ช่วงนี้พ่อจะเบลอยาเยอะ ติดๆดับๆบ้าง และอ่อนเพลีย เพราะทานเองไม่ค่อยได้ แต่วันนี้ดูสดชื่นส่งท้ายปี พร้อมรับปีใหม่ ที่เชื่อว่าอะไรๆจะดีขึ้น ขอส่งความปรารถนาดีทุกประการที่ทุกท่านมอบให้มา ให้กลับไปหาทุกท่านร้อยเท่าพันเท่า คำอวยพรใดๆที่ประเสริฐจงบังเกิดแก่ทุกๆท่านในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ ค่ะ พวกเรา D A D Channel ขอส่งกำลังใจให้กับอาต้อย เศรษฐาศิระฉายา ให้สุขภาพแข็งแรง หายป่วยโดยเร็ววันนะคะ และขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาด้วยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง D A D Channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ